สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ มาดูแมวตาใหญ่กันนะคะ <laughs> ขึ้นมาแต่ไปดูต้นไม้มานะคะ กลับมาถึงกระโดดเกาะขามา <laughs> มาถึงมาเกาะหัวเข่าเลย <laughs> จะเอาอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยแมวตาใหญ่ดูตาดิ <laughs> จะเอาอะไรลูกถังเงิน จะเอาอะไร แน่ <laughs> อะไรของลูกเนี่ย ด้วนด้วน ด้วน <laughs> แมวตาใหญ่เนี่ยอะ แมวตาใหญ่ <laughs> แมวตาใหญ่ แมวน่ารัก แมวตาใหญ่นี่คือเพื่อนเล่นของบ้านไร่วังพยอมนะคะ หลังจากทำงานเหนื่อยๆกลับมาก็ มีนี่แหละ จะมาโดดเกาะขา มาปะเหลาะ มานอนซบนะคะ เขาชื่อว่าน้องถังเงินนะคะ แมวตาใหญ่ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะ ในวันหยุดวันนี้ เป็นแมวตัวใหญ่ตาใหญ่ ตอนนี้ก็ได้4 กิโลกว่าๆนะคะ ยังไม่ใหญ่มาก เมื่อก่อนนี้น้อง จะมีอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าน้องทองสุกนะคะ อันนั้น8 กิโลกว่าๆนะคะ